ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ Wizardry Academy ที่จะสอนให้นักเรียนกลายเป็นพ่อมดและแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทศวรรษ ณ ที่โรงเรียนแห่งนี้มีผู้ก่อตั้งอยู่สี่คนที่รวมตัวกันช่วยสร้างขึ้นมา แต่เพราะความคิดเห็นที่แตกต่าง จึงทำให้โรงเรียนถูกแบ่งแยกออกเป็นสี่บ้านด้วยกัน บ้านหลังแรก วาเลริส บ้านแห่งความกล้าหาญและความทะเยอทะยานในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค บ้านหลังที่สอง ดราเวน บ้านแห่งความเป็นผู้นำและความมั่นคง บ้านหลังที่สาม เบเนโวเลีย บ้านแห่งความซื่อสัตย์และความเมตตา บ้านหลังที่สี่ เซเลสเทีย บ้านแห่งความเฉลียวฉลาดและภูมิปัญญา ตลอดเวลาในการเข้าศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้ นักเรียนทุกคนจะได้ฝึกวิชาความรู้ เวทมนต์คาถาอันน่ามหัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นเวทขั้นพื้นฐานถึงเวทขั้นสูง นอกเหนือจากนั้น ในดินแดนเวทมนต์แห่งนี้ยังมีเหล่าสัตว์วิเศษมากมายอาศัยอยู่ ที่พร้อมจะให้คุณได้กลายเป็นเจ้าของ และลองขึ้นขี่มันดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต และนักเรียนจะต้องเผชิญหน้าต่อกรกับสัตว์และเวทมนต์ในตำนาน ที่คุณอาจไม่เคยเห็น เช่น โทรลและมังกรอีกด้วย ปริศนาความลับของโรงเรียนที่นักเรียนจะต้องไข ความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดที่นักเรียนจะต้องเผชิญ และนี่ก็คือจุดกำเนิดของนักเวท Wizardry Academy
アイデアをかき回して見たことない世界を作り出して、たった一つ描いた僕だけの Multi-Universe。手を震えながらイメージした光景を残して繰り返して時々ながら少しでもずれたらやり直す覚悟を決めて次へ No Overdrive ドーパミン放出一点集中さあ無限の可能性それぞれのアイデアをかき回して見たことない世界を作り出して刻んだストーリーつなげ詰めて気に入った場所を残してオリジナルで浮かした最高傑作さ。これからも残すんだ集めた名刺たちたった一つ描いた僕だけの Multi-Universe 溢れるいろんなアイデア僕だけの Multi-Universe。